ฮะ ปักตรงนี้วะเนี่ย เอ้า ไอ้เหี้ย เฮ้ย เอาแล้วดิ อะไรวะ แม่งอย่างหลอนเนี่ย ปัก แล้วเหี้ยปักหมุดอะไรตรงนี้ไว้เฮ้ย อ้าว เฮ้ย โทรไม่ติด เฮ้ย เสียงไหนวะ
พี่
เฮ้ยเฮ้ยโห ตกใจ แล้วมาสั่งของอะไรตรงนี้เนี่ยเฮ้ย
ก็หนูอยู่แถวนี้ไง
เหรอโอ้โหเปลี่ยวมากเลยต้นไม้มืดน่ากลัวด้วย เย็ดเค
เท่าไหร่
อ่ะ120 บาทครับผม โคตรสยองเลย โอ้ย